สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับ สวัสดีบรรยากาศฝนตกครับ เล่นแต่เช้าเลยนะฮะ แล้วผมอะเพิ่งตัดหญ้าไปนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ แป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวงามทันตาเห็นเลยครับ ตัดหญ้าไปนะครับ บรรยากาศหลังบ้านวันฝนตกนี่ฮะ บรรยากาศดีครับ โอ้ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว ไม่เห็นนะฮะ นี่หลังบ้านผม แล้วนี่ครับ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลยนะฮะ นี่ฮะ มะนาว ต้นมะนาวอยู่ข้างบ้าน มะนาวก็ลูกดกดี นี่ลูกหล่นลงมาเองครับ มะนาวฮะ เก็บกินทุกวันนะครับ มะนาวถึงกับเหลือฮะ เหลือกินนะครับ ฝนตก โห ยิ่งฝนตกด้วยนะ มะนาวยิ่งดกเลยฮะ เดี๋ยวออกดอกเต็มเลยครับ อันนี้ทับทิมครับ เนี่ยฮะ ทับทิมผม ลูกเต็มลูก ลูกเต็มทับทิมอะ ดก ดกดีครับ อันนี้ผมก็ตัดหญ้าไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวคอยดูครับ อีกไม่กี่วัน แป๊บเดียว หญ้านี่งามนะฮะ แต่ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลยครับ นะครับ นี่ก็เป็นศาลพระภูมิ ข้างหน้าก็เป็นถนนนะครับ ตกตั้งแต่มาตอนตี 4 น่าจะตี 4 ได้นะ ก็มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ดูครับ บรรยากาศดีครับ เพราะว่าผมจะอยู่แบบชานเมืองนะฮะ ก็ห่างจากเมืองก็ประมาณ 10 โลนะครับ 10 โล หน้าบ้านผมก็เป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ทุ่งนาครับ หน้าบ้าน ทุ่งนา ทุ่งนา หน้าบ้าน <coughs> ผมอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ อันนี้ก็ข้างหลังบ้านผมก็เห็นไหม เห็นต้นยางไหม ต้นยางต้นใหญ่ๆ นะ เป็นของโรงเรียน บ้านผมอยู่ใกล้โรงเรียนนะฮะ บรรยากาศยามเช้า ข้างหลังก็เป็นพวกป่า แบบพื้นที่ของเจ้าของเขาไม่ได้มาทำอะไร ก็เป็นป่า ป่าพวก เมื่อก่อนชาวบ้านเขาอยู่ แล้วเขาก็เสียชีวิตไปไง เขาก็ทิ้งไว้ มีป่า มีต้นมะม่วงอะไรต้นใหญ่เต็มเลยครับ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ ไม่มีใครอยู่ เขาก็ปล่อยทิ้งรกไปเลย เป็นป่า ก็ธรรมชาติดี ผมมาชอบนะ ผมชอบอยู่แบบเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย ยิ่งบรรยากาศยิ่งฝนตกอย่างเงี้ย มันยิ่งแบบรู้สึกแบบเป็นเหมือนแบบอยู่ในธรรมชาติอะ มีต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมชอบนะฮะ ผมชอบธรรมชาติครับ มันเย็นดีฮะ แบบหน้าร้อนก็ไม่ร้อนมาก อากาศเย็นสบายครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ มาถ่ายให้ดูบรรยากาศฝนตกยามเช้าในบ้านนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ